เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาฮะ ไป รีบพาน้องไปดีกว่า เหมือนจะไม่มีแรงเลย เอ้ยใจเย็น โอเคนะทุกคนตอนนี้คือผมเนี่ยยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านเลยนะ นี่ดู ตอนนี้ก็คือเริ่มมืดละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปช่วยเด็กนะ เหมือนตอนที่ผมกำลังจะกลับเนี่ย ผมได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องทรมานมากเลย ผมเนี่ยก็เลยยังกลับไม่ได้ ก็เลยต้องรอช่วยถึงตอนคืนเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอไปช่วยเด็กด้านล่างนู่นเลยนะ ก็คือตอนเนี้ยถ้ำอะอยู่ด้านล่างนู่น เดี๋ยวรอให้มันเงียบสักแป๊บหนึ่งผมเนี่ยจะเดินทางเข้าไปช่วยเด็กกันเลย ผมก็ยังไม่ได้เดินทางกลับไปเรียกพวกเพื่อนๆเลยนะ แต่ผมเนี่ยเป็นห่วงเด็กไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนว่าเด็กเนี่ยจะโดนทรมานตลอดเลย ผมได้ยินเสียงแล้วผมหดหู่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามเข้าไปช่วยเด็กออกมาให้ได้ เพราะว่าปล่อยเด็กไว้อยู่แบบนี้คนเดียวเนี่ย ผมกลัวมันจะยิ่งนะ ก็ถ้าผมเดินกลับไปที่บ้านนะ มันจะใช้เวลานานมาก ผมก็เลยไม่อยากเดินกลับไปเรียกพวกเพื่อนๆนะ ก็คือเริ่มจะมืดแล้วล่ะ นี่ทุกคน เริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวผมรอให้มืดหน่อยเนี่ย ผมจะลงไปช่วยเด็กเลยนะ ไป ทุกคนได้ยินไหม เด็กเนี่ยร้องอยู่เลยนะ นี่ด้านล่างถ้ำแล้วมันยังไม่มืดเลย เดี๋ยว ผมได้ยินแบบเนี้ยมาหลายรอบละ ก็คือเด็กเนี่ยร้องตลอดเลยอะถ้ำอยู่ด้านล่างนู้นนะ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ ผมยังไม่กล้าเปิดไฟนะ ซึ่งเมื่อกี้ผมเนี่ยลงไปด้านล่างแล้วไปเปิดไฟเนี่ย แบตผมเนี่ยเกือบหมดนะถ่านไฟฉายเนี่ยก็หมด รออีกแป๊บหนึ่งอะผมก็ตอนเห็นเด็กโดนแบบนี้ผมสงสารมากเลยนะทุกคน มันทำอะไรเด็กไม่รู้นะ เด็กเนี่ยร้องใหญ่เลย ฟัง เฮ้ย มันโหดร้ายเกินไปนะ ไปเดี๋ยวลงไปช่วยเด็กกันเลย ไม่งั้นเนี่ย เด็กเนี่ยอาจจะตายได้นะ ถ้าตัวมันทรมานเรื่อยๆแบบเนี้ย ต้องเอาพวกมีดพวกอะไรออกมาด้วย ไปเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางไปข้างล่างกันก่อนนะ ดู แล้ว ผมจะรอให้มืดเนี่ยรอไม่ไหวนะ เพราะว่าสงสารเด็กมาก ไปกัน ขอเปิดไฟฉายก่อนนะทุกคน ไม่รู้ไฟเนี่ยจะสว่างหรือเปล่านะ แล้วก็ต้องเอาปืนไว้ด้วย ไปกันไว้ เดี๋ยว มีอันตรายเนี่ยจะได้ช่วยผมได้นะ เดี๋ยวผมลงไปด้านนู้นดีกว่า เพราะด้านนี้มันลงลำบากมาก คือว่า ผม นั่งดูเนี่ยได้สักพักหนึ่งละ แล้วก็ตอนที่ผมจะกลับนะผมได้ยินเสียงเด็กเนี่ยร้องดังมาก ไม่รู้ว่า มันเนี่ยอยู่ด้านไหนด้วย ต้องรีบไปจัดการเลยนะ มันน่าจะเห็นไฟผมแล้วล่ะ โอ้ย เข้าไปกันเลยนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาฮะ เฮ้ย
เหมือนมันจะหนีไปละ เหมือนมันจะมุดไปด้านหลังอะนะ เดี๋ยวรีบเข้าไปช่วยเด็กดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันจะวิ่งขึ้นไปด้านบนนู่นละ ดู ไปดูเด็กก่อนนะตอนนี้ เหมือนจะเป็นเด็กในหมู่บ้านนี่แหละ ผมว่า เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันจะหนีไปแล้วทุกคน ไปไหนละ น่าจะมุดไปด้านหลังนู่นแล้วนะ น้อง เดี๋ยวรีบเข้าไปช่วยน้องเขาก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าโดนจับมานานยังนะ หรือเป็นเด็กที่ลี้ภัยมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำไมโดนจับสภาพเนี่ยดูดิ เละทั้งตัวเลย เดี๋ยวพวกมันเนี่ยรีบกลับมานะ มันน่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมเนี่ยต้องรีบพาน้องเนี่ยลงไปในหมู่บ้านก่อนนะ ไปที่ปลอดภัย ไม่งั้นเนี่ยจะแย่เอา ไปไป น้อง มานี่ เดี๋ยวผมถือนะ โห มันก่อไฟด้วยอะ ดูดิ มันก่อไฟไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมดึงน้องเขาออกมาก่อน ซึ่ง โอ้โห ลำบากมาก น้องคนนี้เหมือนจะไม่มีแรงเลยนะ เหมือนจะหมดแรงไปเลยอะ ไงต่ออะทุกคน ไป รีบพาน้องไปดีกว่า เหมือนจะไม่มีแรงเลย เอ้ย ใจเย็น เดี๋ยวมันเนี่ยจะกลับมาอีกนะ ถ้าไม่รีบพาน้องไปเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกใครเหมือนกัน ไปเอาปืนไป โหน้องไม่มีแรงไงจับหลังไว้จับหลังพี่ไว้ พง พงอยู่ใคร ให้น้องขึ้นหลังนะ ไป เร็ว ไม่รู้ว่า มันเนี่ย จะมาอีกตอนไหนนะ ต้องระวังตัวไว้ด้วย คือผมเนี่ยเตรียมกระสุนมาพร้อมอยู่ กระสุนลูกเหล็กนะ พร้อมที่จะยิงกับมันเลย ตามมาตามมา ขึ้นขึ้น โหน้องก็เนี่ยหนักไม่ใช่เล่นๆเลย เกาะผมแน่นเลยนะ ไปไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวมันเนี่ยจะกลับมานะ คือ หนักเหมือนกันนะน้องเนี่ย แล้วก็ปืนด้วย คือผมต้องแบกน้องด้วยนะ เอาเนี่ยเร็ว จับไหล่พี่มาจับไหล่พี่มา เดี๋ยวมาเรื่อยๆ เก็บพงพง เหมือนน้องจะฟังไทยไม่รู้เรื่องด้วย ขึ้นมา ไป ไป ที่พาน้องลงไปที่หมู่บ้านก่อนดีกว่าไม่งั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายนะ โอเคนะ ผมเนี่ย เริ่ม น้องก็เริ่มมีแรงนะทุกคน เดินไหวละ ผมเนี่ยจะส่งไฟน้องเนี่ยเดินไปเรื่อยๆเลย พี่อยู่นเมซ่าเซีย ฮะ เขาไม่ให้ดูหน้านะทุกคน น้องคนเนี้ย ไหนพี่ดูหน้าดิ ทำไมถึงโดนจับมาน้อง มันเป็นใคร ฮะไอ้พาคนนั้นน่ะเป็นใคร เก็บไปเซอร์กันไปแหละฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นใครนะน้องก็ น่าโดนทรมานหนักอยู่อะ ไป เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อน เร็ว คือ ผมเนี่ยหมดแรงเลยนะแบกน้องมาก็ไกลนะทุกคน ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วเหลือนิดเดียว ดู เหมือนจะโดนตีด้านหลังนะ หมดแรงเลย ผมเนี่ยนั่งรอจนแบบ ดึกเลยนะแล้วก็ลงไปช่วยน้อง แบบช่วยมาได้นะ ไม่รู้ว่า เป็นลูกคนแถวหมู่บ้านหรือเปล่าซึ่ง ผมก็ได้ยินข่าวนะว่ามีคนนะ ลูกคนหนึ่งเนี่ยเขาออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ น่าเป็นลูกเขาแหละผมว่า น่าเป็นลูกคนในหมู่บ้านนะทุกคน คือตอนเนี้ย ผมเนี่ยหมดแรงเลย เดี๋ยวขอพักกับน้องสักแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบพาน้องเนี่ยลงไปที่หมู่บ้านดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยอยู่ข้างบนนานเกินเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับผมได้นะ กับน้องด้วย โอเคนะผมเนี่ยได้ให้น้องเนี่ย นั่งกินน้ำกินอะไร น้องเนี่ยบอกโหกินน้ำหมดไปขวดหนึ่งนะ เหลืออีกขวดหนึ่ง ซึ่งผมว่าน้องเนี่ย น่าจะหิวน้ำหนักอะ ไป ดีนะผมเนี่ยได้เอาปืนนี้มาด้วยไม่งั้นเนี่ย โดนตีมันระยะใกล้เนี่ยผมสู้มันไม่ไหวแน่เลย คุยกับน้องก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ เพิ่งผมเค้นถามน้องเนี่ยนานมาก คุยไม่รู้เรื่องเลย ไป เดินเต็มเปล่า ตอนนี้ผมเนี่ยเดินกลับมาถึงเส้น ของหมู่บ้านละ ก็ ที่ผมบอกไปนะว่าระยะทางกลับบ้านเนี่ยมันไกลนะทุกคนก็คือว่าถ้าผมกลับไปเรียกเพื่อนเนี่ย ก็ป่านนี้อาจช่วยน้องมาไม่ได้ด้วยนะแต่ดีนะที่ผมเนี่ย นั่งรอจนค่ำแล้วก็ไปช่วยน้องออกมาเมื่อกี้ ก็คือ มันยังไม่รู้ว่าผมมากี่คนนะผมได้เปรียบตรงนี้นะ แล้วก็ มันก็เลยวิ่งหนีไปมันน่าคิดว่าผมเนี่ยมาเยอะ เพราะว่าผมเนี่ย พูดไปนะพูดใส่มันไปว่าผมเนี่ยจะกลับไปเรียกเพื่อนมานะแต่จริงๆผมเนี่ย มาคนเดียวอีกรอบหนึ่ง ก็คือผมเนี่ยนั่งรอมันตั้งนานละช่วงที่มันทรมานน้องแรกๆนะ ตามมาตามมา ไป รีบพาน้องเนี่ย ลงไปดีกว่า เป็นไรเปล่าเบิ้ลทำไมอ่ะฮะ ใช่ ไม่เจ็บ ดีนะน้องเนี่ยไม่เป็นไรมากนะมันทำอะไรใส่น้องไม่รู้ว่าทำของใส่หรือเปล่า ยังพอเดินได้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่เป็นไรมากเท่าไหร่ แต่ดีนะ น้องเนี่ยไม่เป็นลมไม่เป็นอะไรนะไม่งั้นเนี่ยผมต้องแบกเลยดู แล้วผมเนี่ยตอนเนี้ยแบต ไฟฉายผมเนี่ยจะหมดแล้วด้วย อ่ะถือไฟฉายไปขวา โช ไปเลย เดินดูทางไปเรื่อยๆนะเข้าใจไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอด้านล่างนะเพราะตอนนี้ ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วล่ะเดี๋ยวไปดูว่าใช่ลูกของ คนแถวหมู่บ้านหรือเปล่าที่เขาหายไป ทุกคนคือว่า น้องเนี่ยไปไม่ไหวแล้วนะ ก็คือหมู่บ้านเนี่ยหลีกไม่ไกลแต่น้องเนี่ยเดินไม่ไหวแล้ว ก็เลยนอนลงไปเลยนะ ผมว่าผมเนี่ยต้องอุ้มน้องไปอีกแน่แล้วก็จะแอบปืนไว้แต่แถวป่านี้ไว้ก่อนนะ แล้วค่อยขึ้นมาเอาทีหลังส่วนน้องเนี่ย เอาลงไปในหมู่บ้านก่อนเพราะเราว่าต้องเป็นห่วงชีวิตคนก่อนนะ ให้น้องกินน้ำน้องก็ กินหมดไปขวดหนึ่งเลยผมตกใจเลยนะ ก็คือ น่าโดนจับมานานอะ แล้วผมเนี่ยตอนที่ขึ้นเขาเนี่ยผมต้องแบกน้องขึ้นมานะ น้องไม่มีแรงอะ น่าจะหิวข้าวหิวน้ำแน่นอน เอาไงต่ออ่ะ ก็คือไม่มีสัญญาณด้วยแถวนี้ เดี๋ยวหาที่แอบปืนก่อนแล้วกัน เราต้องแอบแถวๆนี้นะ เดี๋ยวแอบในนี้แล้วกัน เดี๋ยว ยัดเข้าไปในนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้อง น่าจะพรุ่งนี้น่าจะดีแล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินขึ้นมา ถ้าเดินมาตอนคืนเนี่ยจะอันตรายซึ่งตอนนี้ก็คือมืดเลยนะทุกคน ดู มืดละ นั่งรอตั้งแต่5 โมงนะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าน้องเนี่ยหมดแรงเลย ให้น้องเนี่ยนอนพักไปก่อนนะแล้วก็จะอุ้มน้องเนี่ยกลับบ้านไป รักษาตัวที่บ้าน ก็คือไม่ใช่น้องแค่หมดแรงผมเนี่ยคือหมดแรงเลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอคลิปวิดีโอหน้าเลยเพราะตอนนี้เหมือนผมกับน้องเนี่ยจะไม่ไหวละ เหงื่อท่วมเต็มตัวเลยแบบคือแบบต้องเหมือนอาบน้ำเลยนะ เขาว่าไหวอ่ะฮะ ไม่ไหวอ่ะดูดิ สายหน้าเลยอ่ะ น่าจะไม่ไหวจริงๆ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านละ